ทริปฮ่องกงมาเก๊า 4 วัน 3 คืนกับปิยาพาเที่ยวไปช็อปไปชิมไปฟินไปมูที่ไหนกันบ้าง ปี 2025 มีอะไรอัปเดต พิกัดปังๆ จุด point ที่ทุกคนต้องไปใคร love street art นะห้ามพลาดเลยทีเดียว เราบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสนะมาถึงฮ่องกงก็ประมาณเวลาบ่าย 2 เกือบบ่าย 3 แล้วทุกคน ต่อรถบัส A21 เข้าเมืองกันมาลงที่มงก๊กนะ ต่อสถานีรถไฟใต้ดินมาที่ไอขับมงก๊กโฮเทลเราเลือกพักย่านนี้ 3 วันเลยห้องไม่ได้กว้างมากแต่ก็พักสบายนะ ตกเย็นเราก็ไปย่านจิมซาจุยนะ ไปถ่ายรูปเล่นกับ Clock Tower แล้วก็ชมวิวอ่าววิกตอเรียนะทุกคน เพื่อรอดู Symphony of Light เวลา 2 ทุ่มนะ ก็เขาเป็นการแสดงแสงสีไฟแบบนี้แหละ หลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งลงฟุงแล้วก็ช็อปต่างๆนะทุกคน
Day 2เราจะข้ามไปเที่ยวมาเก๊ากันนะทุกคนนั่งเรือเฟอร์รี่กับโคไทยเวเทอร์เจ็ตนะ ประมาณชั่วโมงนิดๆเท่านั้นก็ถึงมาเก๊าแล้ว
การนั่งรถบัสโรงแรมฟรีเที่ยวมาเก๊าอันนี้น้องบอกเทคนิคมาอีกนะ คือแต่ละโรงแรมเขาจะไปส่งถึงที่เลย เพราะว่าเขาอยากให้คนเนี่ยเข้าโรงแรมเขาเพื่อไปเล่นคาสิโนเนาะ อันนี้เราเลือกไปลอนดอนเนอร์ก่อนเลยนะ ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยทุกคน คือใครอยากไปยุโรปแต่งบยังไม่ถึงมาเที่ยวมาเก๊าก่อนเชื่อเรา เดินเล่นไปเพลินๆถึงเวเนเชียนมาเก๊าแล้วทุกคนน้องพามากินทาร์ตไข่นะ ซึ่งอร่อยมากใครมาเราอยากให้ลองคือมันอร่อยจริงๆอะทุกคน รสชาติคือไม่มีการคาวไข่แล้วก็เนื้อพุดดิ้งเด้งๆเลยนะ บรรยากาศด้านในเขาจำลองได้สวยมากๆ ไม่ร้อนนะ เพราะว่าติดแอร์นะจ๊ะ และเราจะไปต่อกันที่เซนาโดเนาะ เรานั่งแท็กซี่นะ ราคาแรงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนว่าไปอย่าหาลองนั่งเลย แต่ก็เมื่อยเท้าอะเนาะก็ยอมเสียตังค์เพื่อหิวข้าวแล้วก็จะมากินข้าวนะหน้าเป็ดหน้าหมูแดงอันนี้ชื่อดังมากๆ และมาโบสถ์เซนต์ปอลคนเยอะสุดทุกคนอากาศร้อนมากๆไปช่วงเดือนสิงหาคม คือร้อนสุดๆเลย หลังๆมาเริ่มไม่ joy และอากาศร้อนคนเยอะแล้วก็คือแบบนะ หลังๆก็เลยไม่มีรูปแล้วมา Day 3กันจ้าเปิดต่อมอาหารเช้าด้วยติ่มซำอายุกว่า100 ปีเนี่ยชื่อตามนี้เลยอ่านไม่ออกจริงๆนะ คือรสชาติอร่อยมากๆ แล้วน้องก็พาไปซื้อเจนนี่คุกกี้เนาะเพื่อที่จะชิมรสชาติว่าเฮ้ยอร่อยจริงถึงขั้นนั้นดูคนต่อแถวสิเธอมันยาวมากนะ นี่ขนาดไปช่วงเช้า หลังจากนั้นก็ไปไหว้พระวัดหว่างตาเซียนนะทุกคนสักการะบูชาหวังใจว่าจะได้ผูกด้ายแดงแต่ก็ไม่ได้ผูกนะ เพราะว่าเขาปิดปรับปรุงโซนที่ผูกด้ายแดงนะทุกคนแต่โซนอื่นก็ไหว้ได้ปกติ ต่อมาไปวัดแชกงกันทุกคน อันนี้เขาก็ปิดปรับปรุงเหมือนกัน แต่ก็ยังไหว้ได้ปกตินะวาร์ปมาดิสนีย์แล้วอันเนี้ยเป็นทริปที่ใฝ่ฝันคือการมาดิสนีย์แล้วเขาเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีด้วยไงทุกคน ก็ประทับจิตประทับใจสาวกดิสนีย์อย่างดิฉันมากๆ เอาจริง
แป๊บเดียว Day 4แล้ววันนี้เราบินกลับตอนเย็นนะ แต่ช่วงเช้ามีเวลานะทุกคนน้องพามาแคนเนดีทาวน์เนาะซึ่งมาดูพิกัดที่มุมมหาชนที่เขาถ่ายรูปกัน มุมนี้เขาฮิตกันจริงๆนะ แล้วก็ไปหาอะไรกินบะหมี่เกี๊ยวไข่ปูร้านเนี้ยเด็ดอร่อยแต่จำชื่อไม่ได้อย่าถามฉันเลย อีกหนึ่งความน่ารักของเมืองนี้คือรถรางอ่ะมันเป็นเสน่ห์จริงๆ ที่ดูแล้วแบบคือใช่ฮ่องกงเนาะแล้วก็มาเช็คอินอาราบิก้าจุดฮิตริมทะเลของแคนเนดีทาวน์นะจ๊ะ แล้วเราก็นั่งรถรางไปถึงย่านเซ็นทรัลเนาะเตรียมขึ้น Peak Tram ไปชมจุดชมวิวพาโนรามาของเมืองฮ่องกง ซึ่งอันเนี้ยใครมาต้องมาขึ้นเลยนะ เราบอกเลย เพราะว่าขึ้นไปแล้วคือมันสวยว้าวมากๆอะทุกคน ซึ่งค่าใช้จ่ายการขึ้น Peak Tram ก็ตกประมาณ 700 กว่าบาทนะทุกคน แต่ดูสิขึ้นมาแล้วเห็นวิวแบบเนี้ย เฮ้ยมันสุดยอดจริงๆ มันสวยจริงๆ สมชื่อเป็นเกาะฮ่องกงเลยอะอิ่มเอมกับจุดชมวิวเรียบร้อยแล้วเราก็มาเดินเล่นกันต่อนะจ๊ะ มาถ่าย street art เนาะต่างๆในตัวเมือง ย่านเซ็นทรัลฮอลลีวูดโรดเนาะแล้วก็โซโฮอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่คือชอบมาก street art เยอะมากๆทุกคน เสร็จก่อนกลับนะทุกคนเราก็กินมาม่าเนี้ยเหมือนมาม่าน้ำตกเนื้อเลยอะอร่อยมาก รสชาติคือตอนนี้อยากความแซ่บมากๆทุกคน และก็ได้เวลากลับประเทศไทยเราแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆ แบบนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ปิยาพาเที่ยวด้วยนะ